Once upon a time ณ เมืองพิจิตร เมืองที่มีเรื่องราวเล่าขานกันมานานถึงเรื่อง Crocodiles ที่แสนตลาด เอ้ย น่ากลัว แต่ทุกตัวล้วนถูกปราบ by a man นามว่า ไกรทอง
ตะเภาทองสิฟ้าวไปไส
จะไปซื้อสเต็ก สปาเกตตี และก็น้ำสเลอปีติเซเว่นคือปีไก่ท้องสุติฮัก เอาเข้าไปกินในป่า หันว่าจะไปขุดหน่อไม้นะปี
จั่งซั้นอ้ายขอไปนำแหน่เด้อ อ้ายอยากไปหาสุดหล่อผัวที่รัก
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ดสาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ
<laughs> เพลงนี้ช่างเหมาะกับข้าเสียเหลือเกิน <laughs> อันตัวข้ามีนามว่าไกรทอง ทุกคนในเมืองพิจิตรต่างรู้จักข้าเป็นอย่างดี แถมหน้าตานะ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงเลย เห็นหล่อๆแบบเนี้ยข้าก็มีเมียแล้วนะ ชื่อว่าตะเภาแก้วและตะเภาทอง เฮ้อมีเมียสวยต้องทำใจ ทุกคนต่างก็อิจฉา <laughs>
พี่ไก่ท้องจ๋าเมียมาแล้ว
อ้ายนี่จะเสบียง เข้าป่าหาหน่อไม้ก็อย่าไปแทะไม้ไผ่เด้ออ้าย เทื่อบ่หนึ่งนี่ก็เบิดไปคาวหนึ่งแล้ว น้องย้านหน่อไม้สิบ่เต็มไหอีก
ฟังปิ๊กมาน่ะจ้าปีคือเติง ไปไดีมีสาวอื่นนะ
เออแล้วพี่จะกลับมานะที่รัก
ลมพัด กัมพูกระดึงเขตเมือง
อุ๊ยเผลอตัว <laughs> นี่ชื่อซินโดมเรลล่า มาเดินคนเดียว เหงาอ่ะ พ่อแม่ตายแล้ว อยากได้ผัว เอ้ย คนรู้ใจมาดูแล เอ๊ะ ใครกันน่ะ
หล่อจัง หล่อจริง
เฮ้ยหล่อแก อุ๊ย
เออ
ลาวาชมเอ่ยชมงามพลามแท้และตะลึงได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งและตึงใจแค่เพียงครั้งเดียวสมัครที่ลง
โอ้โอ้ แม่สาวน้อย
เจอคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบย อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินนะ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่เรามานานคอยมานานเธอคนเดียวไม่ต้องการใคร
อุ๊ยได้เวลาต้องไปแล้วอะค่ะ อ่ะ สินให้ เป็นที่ระลึกจะได้นึกถึงซินนะคะ
ฉันรักเธอ โอ้ที่รัก อย่าจากฉันไปเลยแม่สาวน้อย
ไกรทองจึงได้ตามซินโดรมเรลล่าไป เพื่อไปบอกความในใจกับเธอให้ได้รู้
โอ๊ยร้อนจังเลยอะ ล้างหน้าตรงนี้ดีกว่า ล้างหน้า ล้างหน้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวยสัตว์ เดี๋ยวข้าจะจับคาบเขาทำเอง
อ้า ผู้ชายจะลากลงไปในน้ำอ่ะอ้าอ้าอ้า บ้ายอม
นี่มัน รองเท้าของซินโดรมเรลล่านี่ ฉันต้องไปช่วย
มาแล้ว ลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่
เอ้ย คนละเรื่อง ว่าแล้วก็กระโดดน้ำเลยเลยกัน หยุดเดี๋ยวนี้นะ พระเอกมาแล้ว หยุดตรงนั้นนะ เจ้าชาลปีเฮ้ชาลเดือนเฮ้ชาละวันเฮ้เฮ้ย ถูกแล้ว เอาละปล่อยน้องซินของข้ามานะ เจ้ามาสู้กับข้าดีกว่า <laughs> เจ้าจะมาไฟกับข้ากันเลย ใกล้ทองพอไหมอ่ะ เอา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 เฮ้ย ไม่ใช่ เข้ามาเลยดีกว่า Come on baby โอ้ย โอ้ย เจ็บอ่ะ เขาโป้งแล้ว จะเอาก็เอาไปเลย
ไกรทองจึงได้พาซินโดรมเรลล่าไปอยู่กับตนในฐานะภรรยาคนที่สามทำให้ตะเภาแก้วและตะเภาทอง not happy so much เลยทีเดียว ซินโดรมเรลล่าจึงถูกกลั่นแกล้ง everyday เป็นต้นมา
นางคนงาม ต้องซักผ้าเฮ็ดกับข้าวล้างจานกวาดบ้านถูเรือนให้อาหารไก่ให้อาหารหมูพางัวไปกินหญ้านำเด้อ ข่อยกับไอ้ตะเภาทองสิไปเซ็นทรัลจักหน่อย อยู่บ้านแมงเฟสสี่มันหลายหลาย
เออ เปิ่นกะฝากซักซะไหนตัวหนาแต่กี้ไปหยะเล็บหมา กว่าลุ
ทำไมไม่ทำเองล่ะคะ
เสือก
<laughs> ทำไมคนสวยต้องโดนกลั่นแกล้งอ่ะ ไม่เข้าใจเลย คือแบบกลั่นแกล้งไม่ไหว ต้องหนี ต้องหนีไปให้ไกลๆอ่ะ
เจ็บนี้จำไปจนตาย เจ็บนี้ไม่มีวันลืมเพราะเธอคนเดียว
ซินโดรมเลล่าจึงหนีออกจากบ้านไป เธอเดินมาไกลมาก จนมาถึงแม่น้ำ แล้วเธอจึงได้หยุดดื่มน้ำเพื่อดับกระหาย
อ้าว นี่มันแม่คนสวยนี่นะ <laughs> คราวนี้แหละข้าจะจับเจ้ามาเป็นเมียให้ได้
ไม่นะ ฉันมีสามีแล้ว ฉันจะไม่นอกใจสามีเด็ดขาด ไม่ว่าจะเจอคนหล่อแค่ไหนก็ตาม ฉันจะไม่มีวันปันใจให้แน่ๆ
มีผัวแล้วพี่ก็ยังรักแม่พี่อกหักรักษาไม่หาย
ซินโดรมเลล่าจึงพยายามหนีจากชาละวันเธอว่ายน้ำหนี หนีไป หนีไปเรื่อยๆ และเธอก็ concentrate กับการหนีอย่าง strong เป็นอย่างมาก จนกระทั่ง
เอ๊ะนั่นเสียงปี่นี่ ต้องมีคนอยู่บนเกาะแห่งนั้น ฉันจะไปขอให้เขาช่วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยฉันด้วย Help me Help me please อุ๊ย หล่ออ่ะเขิน
เดี๋ยวข้าจะจับพวกเจ้ากินซะเลย
ว้าย ช่วยซินด้วยนะ ซินไม่อยากถูกจับกินน่ะ
ได้สิ ด้วยความยินดีเลยแม่นาง Oh my god อกแตกตาย เอ๊ะ เจ้ามาเป็นเมีย
เป็นค่ะ
แล้วทั้งสองก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข on this เกาะแก้วพิสดาร เฮ้ย เดี๋ยวนะ Where is ไกรทอง
<laughs> ข้านั้นแอบหลงรักแม่นางซินโดรมเลล่ามาอยู่นานแล้ว แต่เมื่อมาถึงจุดจุดหนึ่ง มาถึงจุดจุดนี้ได้ยังไงเนี่ย จุดที่เขาทิ้งข้าไว้กลางทาง <laughs> แล้วข้าจะต้องให้เขาไปเจอคนที่ดีกว่า ข้าก็ยอมให้เขาเดินจากข้าไป เอาที่รัก
แต่เจ็บที่ต้องรู้ว่าเธอนั้นต้องไป เจ็บที่ต้องยอมรับคำว่าเสียใจ เจ็บที่ต้อง
จบบริบูรณ์